พักห้องสองสี่ศูนย์แปด เดินเข้ามา จะเป็นอ่างล้างมือ ก่อนไปถึงที่นอน ที่นอนจะเป็นสองเตียงอย่างนี้ สวยงาม มีหน้าต่าง เดี๋ยวเราไปดูวิวหน้าต่างกัน ก็จะเป็นตึกข้างนอกบรรยากาศเหมือนไปพักอยู่ปราสาทแถวยุโรป มองลงไปข้างล่างได้ จะอยู่ตึกที่เราเช็คอินเลยนี่แหละ ไม่ไกล มีที่นั่งริมหน้าต่างข้างเตียง เตียงนอนดูรู้สึกเลยว่าสบายๆ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูทางห้องกัน จากทางนี้ข้างประตูจะเป็นห้องน้ำ อยู่ตรงกันข้ามกับอ่างล้างหน้า ห้องน้ำจะแยก ห้องอาบน้ำกับทอยเล็ตไว้แยกกัน จะมีกระดาษมีสายชำระ ส่วนห้องอาบน้ำก็จะมี rain shower แล้วก็ shower ธรรมดา มีแชมพูและสบู่ให้ ใช้อ่างล้างหน้าโดยที่ว่าไม่ต้องเดินเข้ามาเท้าเปียกในห้องน้ำ มีน้ำเปล่าสองขวด ชุดกาแฟ เขาบอกมาแล้วว่าฟรี เรามาดูตู้เสื้อผ้ากัน ข้างล่างจะมีตู้เซฟ แล้วก็รองเท้าแตะ มีเตารีดให้ด้วย แล้วก็ที่รองรีดเผื่อว่าอยากจะผ้าเรียบ มีไม้แขวนให้ประมาณ ห้าอัน เปิดประตูเข้ามาจะเจอกระจกอยู่ด้านซ้าย ก็สำหรับแต่งตัว กระจกจะอยู่ตรงข้ามกับ ตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะสำหรับนั่งทำงาน มีกระจกสำหรับแต่งหน้า แล้วก็มีภาพวิวของ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย สำหรับ คนที่อาบน้ำสระผมยามค่ำ อากาศมันจะเย็น